โรมชี้คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญสร้างคำถามให้สังคมขู่หากขวางไม่ให้พื้นที่จะนำไปสู่วิกฤตใหม่ 31 มกราคมที่รัฐสภานายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลให้ความเห็นภายหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยในคดีใช้นโยบายแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา 112 หาเสียงของพรรคก้าวไกลและมีคำตัดสินว่าพรรคก้าวไกลเข้าข่ายล้มล้างการปกครองและสั่งยุติการกระทำมีการประเมินความเคลื่อนไหวนอกสภาอย่างไรบอกว่าปกติเมื่อมีข้อที่จะต้องวินิจฉัยโดยศาลรัฐธรรมนูญจำเป็นต้องสร้างความชัดเจนให้กับสังคมซึ่งอาจจะกลายเป็นบรรทัดฐานให้สังคมปฏิบัติต่อไปและสถานะของศาลรัฐธรรมนูญผูกพันทุกองค์กรแนวคำวินิจฉัยของศาลจึงมีความสำคัญอย่างมากจึงมีความคาดหวังให้แนวคำวินิจฉัยสร้างให้มีความเข้าใจตรงกันว่าจะต้องปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติอย่างไร ปัญหาที่เกิดขึ้นโดยทันทีคืออย่างนี้คนที่ศาลเคยตัดสินยกฟ้องคดีมาตรา 112 ไปเท่าไหร่ให้ประกันตัวไปเท่าไหร่ประชาชนที่เข้าชื่อเสนอให้ยกเลิกมาตรา 112 จะเป็นอย่างไรเราเสนอนโยบายคณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.ก็ไม่ได้ขัดขวางอะไรสิ่งเหล่านี้เต็มไปด้วยคำถามตามมาทั้งหมด นายรังสิมันต์กล่าวต่อไปว่าแม้ยังไม่เห็นคำวินิจฉัยของศาลตัวเต็มแต่เฉพาะหน้าสังคมก็มีคำถามต่อเรื่องนี้อย่างมากตนเองไม่แน่ใจว่าจะมีผลกระทบทางการเมืองมากน้อยเท่าไหร่แต่จะทำให้เราต้องรอดูว่าจะได้คำตอบของคำถามเหล่านั้นหรือไม่ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากจะคาดการณ์ ส่วนกรณีนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าได้ระบุว่ากฎหมายเขียนด้วยคนไม่ได้ส่งแฟกซ์มาจากพระเจ้ายังเชื่ออย่างนั้นได้อยู่หรือไม่นายรังสิมันต์กล่าวว่าตามความจริงกฎหมายเขียนด้วยคนคำวินิจฉัยวันนี้ของศาลก็เขียนด้วยคนทุกอย่างก็เขียนด้วยคนทั้งหมดถ้าเรามองไปที่ประเทศต่างๆที่ผ่านวิกฤตถ้าเขาหาทางออกได้ตนเองก็เชื่อว่าสังคมไทยก็หาทางออกได้เพียงแต่เราต้องไม่ย่อท้อเราต้องยืนหยัดในความเชื่อและเราต้องพิสูจน์ วันนี้พรรคก้าวไกลพยายามพิสูจน์ตัวเองว่าเราไม่ได้ต้องการจะล้มระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขแน่นอนอาจจะมีบางกลุ่มไม่เชื่อแต่เราก็ต้องพิสูจน์ต่อไปพิสูจน์ซ้ำๆเพื่อยืนยันให้เห็นว่าเราต้องการเข้ามาแก้ปัญหาของบ้านเมืองจริงๆส่วนจะสำเร็จหรือไม่คงต้องพิสูจน์กันด้วยเวลา นายรังสิมันต์กล่าวต่อไปว่าการที่พรรคก้าวไกลได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนจำนวนมากขนาดนี้ก็แสดงให้เห็นว่าพี่น้องประชาชนที่เลือกเราเขาเองก็อยากจะออกจากวิกฤตการเมืองการเสนอนโยบายคือการแก้ปัญหาให้กับประเทศการที่มีคน14ล้านคนเห็นด้วยแต่ถูกบอกว่าห้ามเสนอห้ามแก้และห้ามมีพื้นที่ด้วยส่วนตัวมองว่าจะเป็นวิกฤตใหม่ที่วนไปวนมาหาทางออกไม่ได้ก็พยายามจะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด เมื่อถามว่าหากฉากทัศน์สุดท้ายของการแก้มาตรา 112 ก็คือยุบพรรคก้าวไกลมีแผน 2 หรือไม่นายรังสิมันต์กล่าวว่าอย่าเพิ่งคิดไปตรงนั้นเพราะเรายังมีเวลาในการพิจารณายังต้องคุยกันภายในพรรคว่าสุดท้ายแล้วจะอย่างไรอย่าเพิ่งพูดถึงแผน 2 เพราะหากเราคุยกันเคลียร์จะมีทิศทางที่ชัดเจนก่อนจะมีแผน B ก็ต้องสู้คดีก่อนจึงมองว่าอาจจะไม่ต้องรีบให้พี่น้องประชาชนทราบตอนนี้ นายรังสิมันต์กล่าวต่อไปว่าอย่างหนึ่งที่ต้องบอกโอกาสนี้คือความคิดแบบที่ก้าวไกลคิดโดยที่เรามีจุดยืนจะสร้างสังคมให้ดีขึ้นมันจะไม่มีทางสูญสลายและหายไปจากสังคมอย่างแน่นอนก้าวไกลไม่ใช่ตัวบุคคลแต่ก้าวไกลคือทุกคนที่มีความเชื่อในการเห็นสังคมที่ดีกว่านายรังสิมันต์บอกว่าตั้งแต่เราตั้งพรรคอนาคตใหม่จนมาถึงพรรคก้าวไกลเจตนาของเราคือต้องการแก้ไขปัญหาทางการเมืองและเศรษฐกิจก็ต้องยอมรับว่าปัญหาการเมืองหลายอย่างนั้นมีมานานแล้วก่อนจะมีพรรคอนาคตใหม่เสียด้วยซ้ำมาตรา 112 ก็เป็นอีกหนึ่งในกฎหมายที่ใช้ดำเนินคดีกับคนที่วิพากษ์วิจารณ์และเห็นต่างทางการเมืองมาตลอด โดยข้อเท็จจริงที่รับรู้โดยทั่วกันแม้แต่ในต่างประเทศเราก็ได้รับคำเสนอแนะจากต่างประเทศถึงปัญหาการบังคับใช้กฎหมายมาตรา 112 มาโดยตลอดดังนั้นต้องยอมรับว่ามาตรา 112 นำไปสู่คำถามมากมายก้าวไกลไม่ได้ต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะ 112 เท่านั้นแต่ต้องการทำให้วิกฤตการเมืองของสังคมหมดไป นายรังสิมันต์กล่าวว่าเมื่อพิจารณาทั้งรัฐธรรมนูญและพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญไม่มีกฎหมายฉบับใดที่ห้ามเสนอแก้ไขมาตรา 112 ดังนั้นขั้นตอนการเสนอแก้ไขกฎหมายที่เราได้ทำไปแล้วเป็นกระบวนการตามปกติที่กฎหมายให้อำนาจส่วนสสในสภาจะเห็นอย่างไรนั้นก็เป็นเรื่องที่แต่ละฝ่ายใช้อำนาจวินิจฉัยกัน นายรังสิมันต์กล่าวต่อไปว่าที่ผ่านมาเราพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแต่ในเมื่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญออกมาเช่นนี้ก็คงต้องพูดคุยกันในพรรคว่าจะมีแนวทางอย่างไรแต่ส่วนตัวไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัยที่ออกมาส่วนบรรทัดฐานการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้จะทำให้การพูดเรื่องแก้ไขมาตรา 112 ของสสในพื้นที่สาธารณะเป็นอย่างไรนายรังสิมันต์กล่าวว่าเชื่อว่าทุกคนต้องไปคิดเพราะเรื่องนี้เป็นประเด็นที่สังคมสนใจสื่อมวลชนจึงนำมาถามเพื่อรู้จุดยืนของพรรคการเมืองที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งแต่เมื่อมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก็นำไปสู่คำถามว่าการพูดเรื่องมาตรา 112 จะเป็นอย่างไรดังนั้นสังคมต้องหาพื้นที่ในการแก้ปัญหาที่มีมานานทั้งนี้ตนไม่มั่นใจว่าสภาจะเป็นพื้นที่ให้ได้หรือไม่ เราเป็นคนที่ต้องยืนอยู่ในสังคมไปอีกนานหลายคนคงอายุอย่างน้อยแต่ต้องการจะรู้ว่าสิทธิและเสรีภาพมีมากน้อยแค่ไหนแต่น่าเสียดายที่เราไม่มีพื้นที่ในการหาคำตอบเรื่องนี้ตนไม่เชื่อว่าการห้ามคิดหรือห้ามพูดจะนำไปสู่ข้อยุติการแก้ปัญหา เมื่อถามถึงกรณีนายรังสิมันต์เป็นส่วนหนึ่งในสส 44 คนที่เคยลงชื่อแก้ไขมาตรา 112 กังวลว่าจะถูกนำไปร้องนำไปสู่การตัดสิทธิทางการเมืองหรือไม่นายรังสิมันต์กล่าวว่าตนไม่เห็นด้วยหากสุดท้ายจะมีการดำเนินคดีทั้งการยุบพรรคและตัดสิทธิสสทั้ง 44 คนแต่ตนคงไปห้ามไม่ได้และเชื่อว่าต้องมีคนไปร้องก็คงต้องสู้คดีกันไปส่วนผลจะเป็นอย่างไรเป็นเรื่องของอนาคต
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580